Aquí he posat brasa, que de nosaltres tenim un 2x1,
พุ่น ต้มไก่ข่อย
no, d'un tipus d'aquests. Sí.
ต้มไก่ บ้านไขมันนั่น
Però si no, agafar i fotre-li
มันน้อย แล้วนิ้งก็สิเอาไขมันออกนำ ล่ะ
de fusta que agafi la goma o bueno,
มันก็เลยยังส่ำนี้ ยังไขมันน้อยๆไปบัดนี้เราไปกินข้าว
si no es pot, no es pot, i ja està. L'ideal és que faciu el Saps què vull dir? Un per persona i això al mig, considero que es pot buscar, bueno, s'haurà de mirar,
ตำบักแอปเปิ้
però bueno,
ล
que podeu ser és una taula gran.
บักหุ่งนิ้งเบิด บักพริกก็สิเบิดล่ะ
Perdona?
ก็สิได้สั่งเพิ่น
Sí, sí.
คนไทยเขาเจ้าปลูกผัก ปลูกผักไทยอยู่นี่ เราก็สั่งเพิ่น อันนี้คั่วไข่แต่เมื่อคืนนี่
Sí, bueno, sí,
ผัว คุย โทรศัพท์อยู่
els talls ho mengen així, de fet, tot de cop,
กินก่อน
al mig i van picant d'aquí i d'allà.
กินก่อน เลาเลย ใส่ผัวมาถือกล้องให้จักคราว ช่างแนวเปิดจั่งซี้ อันนี้มักแนวอื่นแนวเปิดจั่งซี้มันสิหัก
Mm.
เจ้าจะเขาบอกเถอะ เออ น่ะโอ้ย จะสิได้กิน
Sí, sí.
Ya está, cariño. Gracias. โอ้ยหิวข้าว สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พบกับช่องคุณนาย ปากบานอีกแล้วเด้อจ้า พามากินข้าวเด้อมื้อนี้ เบิ่งเนี่ย ตำบักแอปเปิ้ล บักฮุงบ่มี หิวข้าวหลาย ไปทางนอกมา เขาพอบ่ได้กิน เบิ่งแหน่กินอีหยังเนี่ย ต้มไก่ ต้มไก่ตำบักแอปเปิ้ลกับขั่วไข่มื้อคืน ขั่วไข่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หมู่เจ้าได้เบิ่งไอ้ต้อมผัวแม่ยุ้ยเว้าถึงอาการแม่ยุ้ยอยู่บ่ อันเพิ่นเว้าสู่ฟังแหมว่าแม่ยุ้ยแหมท่อนล่างเลาก็เจ็บแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าท่อนเทิงสติปัญญา แล้วก็ยังพิมพ์บอกได้ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าว่า แม่เทพมาซอยหั้นแหม อันข้อยฟังเลาเว้าข้อยละขนลุก มันก็สิแม่นอีหลีอยู่ คันเบิ่งแต่รถแหน่ คันคนบ่มีบุญก็บ่ยังคือว่าล่ะ รถหมุนอับยับจนเอาคืนบ่ได้จัก จนเอาคืนบ่ได้นะ จนผู้ใหญ่บ้านไปออกรถใหม่แล้วมื้อนี้ ซื้อสดพู้นเด้เพิ่น เลาว่ามันส่งหลายคันก็สิมาส่งคันนี้อีกก็สิหนักโพดเลาก็เลยซื้อสดล่ะติ ซ้ำหาเงินได้เนาะแม่นข้อยก็เฮ็ดคือกันล่ะ ซ้ำหาเงินได้เราก็ฟ้าวซื้อไปโลด คันห่าเที่ยเงินมันอยู่นำเราห่าเที่ยมันบ่ยังเฮ็ดจั่งใดเนาะ จักเห็นอิหยังนำติเนาะ บ่เห็นหยังจักแนว FC เลยสิด่า เด้ เว้าปาน FC เป็นหมื่น หมู่เจ้าเห็นบ่
No, ya está, ya no.
อันนี้น้
Va
ำองุ่น น้ำองุ่นใส่แอลกอฮอล์ ประเทศสเปนนี่เขาเอิ้นว่าโรซาโด มันก็สิออกหวานๆจักหน่อยนี่ โรซาโดว่าซั่นว่า โรซาโดก็หมายถึงว่าไวน์สีชมพูนั่นล่ะ ไวน์ขาวก็สิรสชาติอีกจั่งหนึ่งไวน์สีชมพูอีกจั่งหนึ่งไวน์แดงก็สิรสชาติอีกจั่งหนึ่งไวน์ขาวนี่มันก็สิซอฟต์ๆแหน่ แต่ว่าอันนี้ซอฟต์กว่าไวน์ขาว คันไวน์แดงนี่แฮ่งแก่กว่าหมู่
Podria pensar en la que de les meves mans i mentre de les curtes petites, per tant que és la de posar el paper
หิวข้าวหลาย
directament.
จั่นล่ะพี่น้องให้หนิงกินข้าวก่อนเด้อ